ที่มันหนาหน่อยมันถ้าบางไปมันสูงก่อน บาง เขาของ เนื้อลงตัว
มันต้องมันต้องถึงนั่นแน่
เนี่ย ตัวนั้น
ตัวนี้แบกนี่
ถ้าผมจะปิ๊กเบิด
แบกแบกเข้ามานะ
แบกนะครับกับตัวใช้แบกตะกี้นะครับสามศูนย์
ถ้าถ้ามันแล้วนี่ไข่ควงมีเนาะ พร้อมทั้งนั้นเขาจะตัวปลอมเมืองถ้าว่าผมจะไปแก้พอถ้ามันที่มันตายแก้แล้วน่ะเพราะระยะเวลามันเมินเนาะ ผมแล้วจะแก้ผมมันแห้งเหลือ
เอา
แล้วจะเปลี่ยนฝา
กอดสู้
ลองดู
เออมาแอ้แกโอ้โห
เอาเต็มตัว
ไปใหญ่ไปใหญ่เออ
ได้
อยากอยู่เว้ย
แปดสิบ
เออ
หกสิบ
อ่ะต่อไป
แตกด้วยเนาะ
เงียงข้างเข้าไปเลย มันควบหมดอ่ะ
เอ้ยถึงคาแล้ว
ข้ามแล้วจะข้ามแล้ว
มันจะค้ำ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 
ใจถึงเอาด่ะ
จะขึ้นเจ๊
ตัวน้อยจะถึง
จะข้ามอ่ะโอ้เออลัดเอาขา
ปึ๊บ
มันมันมันมีวิธี
เอก เอก
ปึ๊บ
พักการตัวนี้นะ กวางแม่มีไหนนะ เอ้เอาขั้วถึงเสียงเนอะ
ว่างเสียงเลย
เออไปได้เหลือดินกับไปได้เหลือเอาโจ้มลงน้ำกกมัน วะ
คนละเรื่องเลยนะ
พ่อกับลูก
หมดแล้วเนาะ
ไม่ได้เหลือสักตัว
ใจถึงอ่ะเออ
มันมาแน่มันมันมีตีกีบอ่ะ
ฮะ
มันมีตีกีบอ่ะ
เนี่ย
ใจถึงอ่ะใจถึงอ่ะ
ว่า รอดมันรอดอ่ะ
ใจถึงอ่ะ
เออมันมีตีกีบเหรอ
เออ ใจถึงอ่ะเออ
ถ้าใหญ่ต่อมันมันกลัว
เออ
เออ
อันนี้หนีบรอดไปนะ
เออ
โอ้แต่นั้นนี่เป็นว่าที่เราไหว
ปืนมันวิ่งเกินนั่นแหละ
แม่เขาใหญ่ไม่ชิงลงไปนี้นะโอ้โดน
อืม
ระวังระวังระวัง
ผมเทพไปแล้วน่ะ
ระวัง
อุ้ย
ระวัง
ย่างเลย
ที่มาได้ไหมเหรอ
อุ้ย
ฟังก่อนด้วย
ติดเอา
อ่ะ
โอ้ให้
เออ
ทำมาไหม
ตอนนี้นกหัวผ่าเลย แล้วลงมันเที่ยวไป
อย่างเงี้ย
ราคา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 
ลงจากหู ลงกับปูตอนนี้ลงมาได้มันเคยมีการอ่ะ เราได้ลงเขาได้แชมป์แล้วนะ
ตุยเงาตุยเงาตุยเงาเออเจ็บคอเออหลวงเงาหัวหลวงอ่ะนิบนิบโอ้นี่มาได้เว้ย
ปุ๊บ นี่ไปได้หลวง ฟังคนหน่อย
แต่เฮียละแต่เฮียละแต่เฮียละ
เออ
สอเข้าไปสอเข้าไปสอเข้าไป
เออ
เอาแล้วบ่าไอ้เนย
เนี่ยแค่นี้ค่ะ
โยกขาโยกขา
แมงน้อยซ้อมแมงใหญ่บ่า
โยกขา โอ้แล้วแล้วแล้วใจถึงก็สองแปดลงสามศูนย์ใจถึงก็
แต่คุณต้องแย่นะตัวใหญ่นี่มาได้ตัวตัวน้อยมันรอดหมดอ่ะ
ก็ไอ้รอดมา มันมีตีกีบอ่ะ
ระวัง
ไปค้ำตัวหน่อย
มาข้ามสักคำเดียว
ขามแล้ว ขามแล้วขามแล้วเหรอ
ขามันไหล
คามก็ได้ตัวน้อยบุญมั้ง
เออ
ตัวน้อยนี่มวยคาม
เตะแข้งนะ เตะแข้งนะเตะแข้งนะเออ
ทุบ ทุบ ทุบเฮ้ย
ตายเฮียตายเฮียแล้ว
เดี๋ยวสวาแล้วมันหลวม
ฟังคนไป
เฮ้ยกินดูเฮ้ย
ฟังคนไป
บีบออกมา
เออฟังคนไป
วิสัยเลยล่ะ
จะรุดแล้วจะรุดแล้ว
บีบออกมาจะรู้แล้วเออ
เออ เดินหน้า ทุบ
นั่นนะนั่นนะเออ
ทุบ
สาม
น้ำใจถึงแล้วใจถึงแล้วอ๋อ
สาม
ทุบ
อ๋อ
ไหลดีดีไหลดี
อืมลั่นเลยเว้ยแค่หมูแค่หมู
อ่า ชุดเหลือง ได้ขาที่สองนะครับ เอาขามาแลกกันนะครับ
เอ้ย
เสียตัว
สองรางวัลนะครับ
เสียไปเขาวิ่ง
รางวัลมันมีขาขาขาละสองรางวัลเท่านั้น
ทุบเออ
เออแล้วเอาขานะเอา
อ่า
เข้าไป
ขานะเอาขานะเอาขานะ
เข้าไป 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 ทุบ
เก็บไปสองขากันที่ขาที่ขาเดียวนะครับ
ทุบ
มันได้ขาที่สองแล้ว
ทุบ รีบเลย
จึ๊ก
ตลก
เออ
หนีบแล้วหมีอ๋อ หนีบอ่ะนะ
อ่ะตลกไม่ตลกแนว
หนีบอ่ะนะ ต่อเปิดต่อได้ต่อแว่ดู หนีบเลยหนีบเลย
นี่แหละขาหน้าฮะน่ะ
เดี๋ยวก็จะสอบกวางอย่างเงี้ยมาลงโอเพนนะเดี๋ยวก่อน
หลอดเนาะหลอดเนาะ นิบนิบ
เออ
มันจะเหลือหัวนะ มันขาพอตรงตัวโป๊ะเดียวมันสดเลยอะ
อืม เจ็บกันเนอะเจ็บกันเนอะเออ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 
เฮ้ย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 
เจ็บกันเนอะเจ็บกันเนอะเออเออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เจ็บกันเนอะเออเออ
เอา เอา
เสียทอบ
พ่อมันแชมป์นอกเอานะ
เออ
เดี๋ยวเส้นละ
ได้มีแม่กับจืนเนาะเรียวมีแม่โดนนะโดนเนาะ
ลุกเข้าไป
ออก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 
เข้าไป ลุก
อ๋อหมดเวลา สออันนี้หูลงปึงๆแล้วหมีสักอย่างฮะ ดมแล้วดมแล้วเพื่อนส่งดมแล้ว ตีหัวให้ได้ตีหัวให้ได้
อินโดเนี่ยผมต้องมาดม
เฮ้ยเสียเส้น
ไต่ข้างคอ
อืม ข้างหลังนี้ เข้าไปห้างเลย
สองข้าง ไป
ไป
ยอมแบก
ไป
เอาเล่เอาเล่เอาเล่ เอาเล่
มันจะไปอยู่แห่งรูปแมงเนาะเรียนบอกว่าพูดนี่ผมบอก
ไป อุ้ย แรง
แมง แมงกู้นี่นะสดมาถึงฟาดไฟเนี่ย ประวัติศาสตร์ขนาดนะบ่
ไป ลุก
โอ้ไผ่ทองไงวะ
ระวัง ลุกดี
หมุนวะ
ลุกดีลุกดี
เฮ้ยเขาคำหูเขาคำหูเขาคำหูเขาซุปเขา
เออ
นี่หมูกระทะเนี่ย
เขาคำหู เขาคำหู
ยิงเย็บไป
เขา
โอ้
เลยอ่ะ
ซุปเขาหูแล้วเนี่ย
ไผ่ย่างจีนนะไผ่วุ้น
เนี่ยเนี่ยมันเหมียน่ะ
พอไผ่ดังไฟพอเหรอ
มา มา
มาเดินหน้าหน่อย เดินหน้า เดินหน้า ทางมาเลย ทางมาเลย เออ
พอ
ระวังระวังแรงนี่ระวังเออ ทำ
พอไผ่ดังไฟอ่ะกวางเห็นไฟมาได้บอกเพื่อน
ถอดมาถอดมา เก็บเปรียบถอดมา
รอบิดรอบิด
ถอดมา โอ้โดนขาเว้ย
กองนอก
ฮะ มือใจแก่
กองนอก
เออเจ็บ
เจ็บละอ่า โอ้ย
นะทิ้งดินขาหน่อยหลุดแล้ว
เออรู้ละรู้ละรู้ละ
เออเออเนี่ยถูกแล้ว ถอดมาถอดมาก่อน ถอดมา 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 ถอดมาถอดมา ถอดมา ถอดมาถอดมา
เดี๋ยวไปปลาเราไปกับผมหน่อยแล้ว
ถอดมา เออเข้าใหม่ ถอดมาถอดมา ตีนแล้วเนาะ ถอดมาลูก ถอดมา เออ ถอดมา
แกเนอะได้ถึงก่อน ถ้าท้องไอ้ใหญ่อ่อน
ถอดมา
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
เบรกมีภาษาไทยมีมีบ้านกลางทั้งหมดแล้วนะผม
แยกแยก
เหมาะ
ผู้เล่นปีนี้ ผู้เล่นปีนี้ก็บอกให้เท่าใดกับ
หลัง
กิจกรรม
คิดคิดอะไรไหม
ว่ามาเชียงใหม่มันไปเจอกติกาอย่าง
เออ
มีโน่นมันแต่หูโน่น
แมวแดงเป็นแมงคาด
ตอนนั้นพูดบอกมันจะดมแมงอ่ะเป็นหูนะ
แกบอกให้มาเชียงใหม่มาแล้วมันทะเลาะ
เขาเล่นมาตรฐานเขาเล่นอย่างกันจริงอ๋อของที่งาน
อ่ะ
เมื่อก่อนเขาไป
เอาดีลูก
ลงห้าตัวแล้วถึงสามสี่
ฟาดไฟแล้วเนาะ
ยังก็
โว้ยเลย
เขาหมอแล้วก็ พ่นกติกาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แก้ถุง
มันเลาะเละอยู่ตรงนี้เลยแบบคัดควายอ่ะ ผมม่วง
ยา
อะไรกัน
โอ้
ยัง
เออ
ระวัง
โมโหแล้วโมโหแล้ว
เนี่ย
เตรียมตัว
เข้าดี
สามอย่างอ่ะ
เข้าดีเข้าแล้วกันไหล
ใช่หนีบข้างกันนะ
โอ้ที่ไปนี่เขาสู้เขาเพ่
เข้าแล้วกันไหล เข้าแล้วไหล ไหล
เออ
เจ๊หกห้าบนหัวพอดี
ไปอยู่บนเนี่ย
ได้สองได้สองแชมป์อ่ะ
นี่มันมีแชมป์เก่านะ
โอ้
กับลองลอง
ย
ได้ที่สองตัวเนี่ย
เอาบอกอ่ะ
นี่ปูเติมแค่นี้
หกห้าที่ได้ที่สอง
สองสองแชมป์ได้ความห้าเปอร์เซ็นต์
นี่
ตัวนั้นได้ห้าร้อยได้สองความ
ได้นะ
ฮะ
เจ็ดร้อย ที่ว่าเราที่มาขอเขาอะ เขาลดรางวัลเหลือเจ็ดร้อย
อ่าผมเคยได้แล้วนะเจ็ดร้อยกับแปดร้อย
ฟาดได้สู้ได้ของ
หืม
เมื่อไอ้เมื่อไอ้
ฟาดให้สู้มาได้โอ้ย
สารรามอ่ะ
ช่วยสูงไป
ฟาดอะเนาะ
เจ็ดร้อยตัวแปดร้อยตัวใช่
ฟังแล้วกะ
แปดร้อย
ฟังยัง
ฟาดอะ
มาเดี๋ยวนี้กำลังจะฟาดที่หนึ่ง
ทำจึ๊ก แนม ไหลดีๆเลี้ยงดีๆด้วยเดี๋ยวมันได้ลงหัว
มันดีตะกี้มันชนะแล้วเมื่อกี้ค้านมันชนะ
เออเอาละเอาละเอาละละไหลละไหลละไหลละ
ชนะอะไรจ้ะ
ไปไป
เอ
ระวัง
อหัวไปซุกอย่างนั้นน่ะ
ระวัง
โอ้
ระวังนะ
เออเขากำมาให้มันนี่มาได้
เอาไป
ครับผม
ชุบ
โซนกวางประกวดนะครับของเจ้ากวางเก็บกวางได้เลยนะครับ ครับกวางคืนได้เลยนะครับ
เอออย่าไปขวางกัน
ขวางไอ้ยา
ไปเข้าไป เนี่ยเนี่ย
หนีบเลย
เนี่ยดันไป
หนีบเลย
ดันไปเลย ดันไป
โอ้ได้ฟ้าเรานับหนึ่งสองสามอ่ะมันได้หนีบตลอดนี่เนาะ
ใช่ มันหนีบข้างนะ ดันไป
หนีบเลยถ้ามันหนีบนับ
ดันไป ดันหนีบขา
มันหนีบเนี่ย เย่เย่
ถ้าหน้าเฮาบา <laughs> หน้าเฮากี
มันแบบอ้ากว้างเนาะหน้ามันหีบ เรียบหัวหลวงกับได้ แต่โมว่ามาเข้าไปละ เฮ้ย โย่
ทิ้งกับพ่อไม่ได้ทุกหนึ่ง
ไล่ฆ่าไล่ฆ่า เนี่ยจะฆ่ามันตาย
นี่เราเอกนี่มันเหมือนดูไหน
หืม
เหมือนไม่ได้ดูมันตัวด้วย
ดูตัวน้อยครับ
ถ้ามีติ๊กกี้ป่ะหลอดไปหลอดมา
หล่อเนาะ
เออ
ผมจะไป
พูดละตอนนี้เดี๋ยวเอากวางนี่เอาไปลงโอเพนอ่ะ
อันนี้อันนี้ผมเห็นนะ
สามศูนย์
ลงเจ็ดสองมันน้องประเภทแล้วนะ
สองสองแปดเอาไปลงสามศูนย์ครับ เอ้ย
เราลงสองแปดกวางนักตัวน่ะ ว่ายมาใส่
มันรู้
ลง
สาม
เดียวดีกว่าเนาะเนาะ
สามศูนย์ลงสามศูนย์เลย
ตอนนั้นมันมีเจ็ดตัวโร
แม่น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 เนี่ยผมก็ฟังคำเขาเนี่ยผมเอาสองแปดผมมาลงสามออกสามศูนย์เจ็ดสองเหมือนกันนะ
โดนเอียนหรอโดนกี้เบียนหรอ
เออผมก็ฟังคำเปิดเนี่ย ฟังคำลุงจิ้มเนี่ยค่ะแม่นะค่ะ
นั่นแหละค่ะ
แต่หรอ
มีเจ็ดตัวมี
ไม่มีอะไรอ่ะ
แต่ตัวนี้ดีมันหลายดีไปไหน
มีมีเส้นมันเนาะ
ชนะเตื้อเดียวได้ถ้วยเลยนะไอ้หรอ
แม่แม่เดี๋ยวมีเจ็ดตัวได้รู้เลยเหรอ
เดี๋ยวพ่อกับลูก
เอ้ย
อะไรนี่นี่ตัวเดียวชนะเลย
อันยัง
ใจเย็นลูกใจเย็น
เฮ้ยตื่นแล้วเฮ้ย มาตื่นอย่างเดียวเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันเปิดมันจะหนีบข้างมันได้ก่อน
ได้ต้องหนีบได้ก่อน หนีบตัวเดียวชนะหนีบหนีบน้อยก็คือหนีบไง
ไป
มาถึงมาดึงเลยกันนี่
เข้าไป
เอาหัวสู้กันเนอะนี่
โอ้เราเป็นหอเป็นกวายเองนี่นะ
โอ้
มันจะกำปัดกำปัดมันมึง
ไล่หนีบเนาะมาถึง เออนั่นนะนั่นนะเข้าเดียวนะเออเข้าเดียวนะตาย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 ด้วยตายด้วย
นั่นนั่นนั่นเออนะ
ถอยแหล่ถอยแหล่ถอยแหล่เออยังยัง
จืด อืม
เนี่ยเดี๋ยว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 
เนี่ยติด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 หนีบแล้วติดติด
ฟังก้นไปฮะฟังแฮม
ติดติดเข้าไปแล้วไอ้ตัวห้างก็จะเน้นเข้ามานี่
ฟังเลย ฟังกะฟังเลย
โอ้มันปืดมาได้ก็ถึงแปรเลยเนาะมันปืดขาดทองกว่าว่ามันปืดวะ
เป็นไร เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
เออถอยไป
อันนี้ขั้นลวกเหรอเว้ย
ถอยไปถอยไป
ตามผม
มาค้ำเนี่ยมาค้ำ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 เออ เอามาข้างเอาข้าง อันนี้ติดเนค้ำแล้วเออลัดเออหมดเวลาแล้ว
อ๋อ
ใครได้รับรางวัลประกวดนะครับ
หนึ่ง
รับรางวัลได้เลยนะครับกำลังเริ่ม
โอ้
เริ่มจ่ายรางวัลแล้วครับ
มาถึงซุปเปอร์ฟาสอยู่แล้ว
เล็ด เนี่ยได้ให้ชนะนี่
หนีบเดียวนะกะ
หนีบเดียวนะกะ
นี่เนาะ
หนีบเดียวต้องหอด
หนีบข้างหนีบเดียวนะจึกเดียวนะ
หนีบหนีบเดียวต้องหอดแจ้งนะกะเว้ย
ลูก เอาถ้วยเหรอมา เอาถ้วยฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
ขามอยู่
โอ้ เออ เห็นทำไม ดันเลยดันเลย ดัน อืม
เออยกเลยยกเลยขามนี่เออ
อืม
อันโยอันโย
เออนะนี่แหละนี่แหละ
อันโยนึกว่าคมเหมือนโยก
ระวังเด้อ
ไปจักแล้วไปจักแล้วจะได้หนีบแล้วกระจาย
อึ๊บ เอาเล่นแข้งเล่นขาเล่นแข้งเล่นขา
จึ๊ก
ออก
พอตัวแล้วมันได้กันเถอะ มา
แม่ยี่ถึงซุปเปอร์ฟาดอ่ะมั้ง
เนี่ยต่อ
ฮะ แม่เยี่ยถึงซุปเปอร์ฟาดอ่ะ
โอ้ย
ไม่ธรรมดา ตัวนี้นะ ไอ้ไอ้ใหญ่นี่มันได้มันรอดได้รอดมา อ่าฮะ
หลอดแตงเลย
อ่าฮะเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังลงหน่อยลงหน่อย
ระวัง
ไอ้เดี๋ยวมันรอดเว้ย
เออรอบนี้หลอดได้ละ
เขาจะเอาแมงสองแปดเอาเห็นมันเล่น
หลอดได้ละ หลอดเออหลอดอยู่เว้ยเออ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 
เออ
ซื่อๆมาซื่อๆ
ไอ้เป็นคนเนี้ยวะไอ้ควง ไอ้เป็นคนใส่แมงแม่วะ
ไป ยังไม่รุดวะหูนี่ก็รุดเนี่ย
โอ
เอ๊ะ
ทีแรกไอ้เหี้ยม
้ย ระวัง
มันก็จืดอ่ะขาวบนมันแบบจีอ่ะ
ถอยแหละถอยออกแหละ ถอยออกแหละถอยออกแหละถอยออกแหละ
ถามไอ้เหี้ยมเอา
เฮ้ยจืดแล้ว
เฮ้ย
เยอะละ
<laughs>
ถามไอ้เหี้ยมเอา